Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอย สวัสดีครับอยู่กับ Channel Ai Spoil ชีวิตติดสปอยกันนะครับ วันนี้เราจะอยู่กับช่วงรีวิวนิยายกับนิยาย เรื่องนี้กันเลย นี่มีสี่เล่มเลยนะครับผม อุ้ย นี่ ชื่อเรื่อง Kiss Love รักวุ่นวายนายสุดหล่อนะครับผมซึ่งเรื่องนี้ตีพิมพ์เองนะครับ โดยนักแต่งที่ใช้นามปากกาว่า MEMEW เนาะจริงๆ MEMEW มีนิยายสนุกสนุกเยอะมากนะครับ ถ้าเกิดว่าลองไป search หาดู ซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกๆ แต่ว่าไม่แรกสุดนะ เพราะว่ามีก่อนหน้านั้นอีก แต่ว่าเราก็มีเล่มเหมือนกัน แต่จุๆไว้ อันนี้เรามารีวิวให้ฟังเพราะว่าเราชอบมาก อันนี้เป็นนิยายเรื่องแรกๆ ถ้าไม่นับ Love Sick นะครับผม เรื่องนี้อ่านมาตั้งแต่ตอนมัธยมได้ก็คือนานมากเหมือนกันอ่ะนานขนาดไหนไม่บอกนะครับ เพราะว่าให้ไปเดาอายุกันเอาเอง แต่ว่าเรื่องนี้สนุก เราอ่านตั้งแต่ตอนที่เป็นนิยายในเว็บ Dek-D แล้วก็จนติด top ได้ที่หนึ่ง <laughs> ในช่วงสมัยนั้น จนกระทั่งทำเป็นเล่ม อันนี้รู้สึกจะเป็นเรื่องแรกๆที่ซื้อเลยมั้งครับ ที่เป็นนิยายวายแล้วแบบเขาตีพิมพ์เองใช่ไหมเราก็เลยซื้อมา ซึ่งหนามากนะ มีสี่เล่มนะครับผมมีทั้งหมดร้อยตอน แล้วก็ในเล่มสี่เนี่ยมีตอนพิเศษอยู่สี่ตอน แล้วก็มี part แยกของคู่อื่นๆอีก สี่ห้า ตอนเหมือนกันครับ ก็คือเต็มอิ่มมาก รู้สึกว่าซื้อมาแล้วคุ้มมาก แล้วเนื้อเรื่องสนุกมาก ถึงพระเอกจะค่อนข้าง นิสัยเสียไม่ค่อนข้างอะพระเอกค่อนข้างแย่นะครับผมพระเอกแย่มากด้วยอะแต่เราก็ชอบอยู่ดี เพราะว่าน้องกายน่ารักมากเออนายเอกของเราชื่อกายนะครับ ส่วนพระเอกของเราคือพี่เอกนั่นเองเออก็เก๋เนาะพระเอกชื่อพี่เอกนะครับ ตัวเนื้อเรื่องเล่มแรกเนาะมันก็จะเป็นการปูเนื้อเรื่องว่าเขามาเจอกันได้ยังไงใช่ไหมก็คือกายอยู่ปีสองพี่เอกอยู่ปีสี่อันนี้เราไม่ได้ระบุว่าอยู่คณะอะไรนะครับแต่ว่าเขาไปทำค่ายด้วยกัน มันจะเป็นค่ายสร้างอะเนาะต้องออกพื้นที่ไปข้างนอกประมาณหนึ่งเดือนประมาณนี้เสร็จแล้วก็คือเนื้อเรื่องมันจะเริ่มที่ไปค่ายสร้างนี่แหละครับคือวันที่จะต้องไปค่ายสร้างเขาก็นั่งรอคนกันใช่ไหมเขาก็จะมีกิจกรรมให้เล่นเขาจะให้จับฉลากอะครับแล้วก็เอามาสองเลขใช่ไหมแล้วก็จะให้บอกว่าให้สองเลขนี้ทำอะไรกันซึ่งพี่เอกก็ได้เป็นคนสุดท้ายได้จับขึ้นมาคู่กับน้องกายเสร็จแล้วก็คือก่อนที่จะจับเขาจะบอกก่อนว่าให้สองคนนี้ทำอะไรนะครับก็พอเพื่อนรู้ว่าเป็นพี่เอกใช่ไหมก็เลยบอกว่าจะต้องจูบกับพี่เอกนะเป็นเวลาหนึ่งนาทีครึ่งอย่างเงี้ยครับแล้วพอพี่เอกจับขึ้นมาก็ได้หมายเลขของน้องกายน้องกายก็ช็อกมากคือน้องกายเป็นผู้ชายนะครับแต่ว่าน้องกายก็คือตอนแรกก็บอกว่าแบบปฏิเสธปฏิเสธไปเถอะแต่เพื่อนพี่เอกเขาก็คือมึงป๊อดหรอนู่นนี่นั่นพี่เอกเขาไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้วก็เลยจูบกับกายนะครับหนึ่งนาทีแบบแลกลิ้นกันแบบดุเดือดมากกายก็อ่อนระทวยเลยครับผมจูบแรกในชีวิตนะก็คือโดนพี่เอกขโมยไปเรื่องราวก็จะไม่มีอะไรถ้าเกิดว่ามันจบจบกันไปแค่นั้นใช่ไหมครับแต่ว่าในค่ายมันก็จะมีเหตุการณ์ว่าน้องกายได้มาสนิทกับพี่เอกพี่เอกก็เริ่มมองน้องนะได้มีเหตุการณ์ที่กายได้มาสนิทกับเพื่อนพี่เขามีได้ช่วยพี่เขา ได้มี moment ก็คือกายมีเพื่อนสนิทชื่อเต้ยคนนี้เป็นนายรองอีกคนหนึ่งแล้วกันเนาะแล้วก็เพื่อนของพี่เอกชื่อพี่เป้เป้กับเต้ยเป็นพี่น้องกันแต่ว่าเป้ชอบเต้ยแบบ เป็นรักต้องห้ามของพี่น้องไปอีกนะครับผมอันนี้ต้องนึกภาพนิดนึงนะ setting ของมันมันจะเป็นช่วงสมัยตอนที่เรื่องของเกย์เพศที่สามการคบกันของเพศเดียวกันอะไรแบบนี้มันไม่ได้เป็นที่ยอมรับขนาดนั้นนะครับผมเพราะฉะนั้นในตัวเนื้อเรื่องอ่ะมันก็จะมีความเอ๊ะเอ๊ะนิดนึงเออถ้าเกิดว่าอ่านคนที่เด็กยุคใหม่ๆช่วงนี้มาอ่านก็จะเอ้าทำไมจะต้องคิดมากขนาดนั้นด้วยแต่ว่าต้องให้นึกว่ามันเป็น setting แบบเมื่อสมัยเป็นสิบปีมาแล้วซึ่งตอนนั้นมันยังไม่ค่อยจะเปิดกว้างขนาดนี้ก็แล้วกัน โดยตัวเนื้อเรื่องเขาก็จะได้จูบกันแบบหลาย สอง สาม สี่ ครั้งอยู่เหมือนกันนะในเล่มแรกเนี่ยครับจนจบค่ายไปเขาก็คิดว่าอ่ะแยกย้ายกันไปอะไรอย่างนี้แต่ว่าเพราะว่าเต้ยกับพี่เป้เป็นพี่น้องกันใช่ไหมคือพอกลับจากค่ายปุ๊บกายก็อยากจะไปเที่ยวทะเลก็เลยชวนเต้ยไปแล้วก็พอเต้ยไปแต่ปรากฏว่าก็มีพี่คนอื่นไปด้วยแบบนี้ครับแล้วก็เขาก็จะไปท่องเที่ยวกันมี moment กันเสร็จแล้วกายก็จะหวั่นไหวกับพี่เอกอันนี้ในเล่มแรกกายก็จะหวั่นไหวกับพี่เอกแล้วเสร็จแล้วก็จะมี moment คือกลับมาจากเที่ยวแล้วเขาก็จะได้กันเสร็จแล้วก่อนที่เขาจะได้กันนะพี่เอกก็จะมีความสับสนว่าเฮ้ยกูชอบผู้ชายเหรอแต่กูก็ไม่ได้ชอบผู้ชายนะแต่พอมันมีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นก็เลยรู้สึกว่าเออตัวเองอ่ะคงชอบกายแหละก็เลยไปได้กันแต่เป็นสถานะที่ไม่ได้เป็นแฟนกันนะครับคือนี่บอกเลยนะทั้งเรื่องเนี้ยเขาไม่เคยเป็นแฟนกันเลยนะครับจนตอนจบเรื่องเขาถึงจะมาเป็นแบบคนรักกันคือเพื่อนๆทุกคนจะรู้ว่าคบกันแต่เขาไม่ได้เปิดตัวแบบนี้ก็จะมีความแบบน้องกายคือของตายที่น่าสงสารเล่มแรกก็คือกายอ่ะก็ได้กับพี่เอกแล้วแล้วก็จริงๆก็จะมีสถานะในระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่แฟนกันนะครับผมอันนี้มันก็จะเป็นการปูเรื่องนะเขาก็จะมีแบบกายชอบถ่ายรูปนะแล้วก็รูปได้ประกวดรูปส่งประกวดเราได้รางวัลด้วยก็เลยได้รู้จักกับตากล้องแล้วเสร็จแล้วพอเข้าเล่มสองใช่ไหมมันก็จะเป็นเนื้อเรื่องแบบว่าเป็น moment นะครับอันนี้ก็จะฟินๆหน่อยก็จะเป็นช่วงแบบ moment เขารักกันนะนู่นนี่นั่นเราก็พี่เอกจะเป็นคนที่ห่วงของมากครับคือตามหึงกายกับทุกคนน่ะจริงๆอ่ะคือน้องกายเป็นคนน่ารักนะอันนี้ก็ต้อง setting ว่าน้องกายน่ารักแบบ cute ๆใสๆเลยน้องกายน่ารักเพราะฉะนั้นก็จะมีเพื่อนพี่เอกที่มาชอบอ่ะคือกายก็บังเอิญไปเห็นว่าพี่เป้ไปแอบจูบเต้ยตอนหลับอยู่ก็เลยรู้ว่าพี่เป้ชอบเต้ยพี่เป้เขาก็เลยมาปรึกษากับกายพี่เอกก็หึงพี่เป้อีกหึงกับเพื่อนในกลุ่มตัวเองอีกหึงกับพี่ตากล้องนี่อีกอันนี้เล่มสองก็จะเป็นแบบ moment กันตามหึงกันไปแล้วก็จะมีเปิดตัวพ่อแม่ของน้องกายว่าเขาแยกกันอยู่นะแม่เป็นนักเขียนพ่อไปทำงานต่างประเทศก็คือหย่ากันเพราะไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่ว่าเขาก็ยังมี moment กันอยู่กายก็พยายามสานสัมพันธ์ความรักในครอบครัวแล้วก็จะมีเปิดตัวครอบครัวของพี่เอกพี่เอกมีพี่น้องหกคนนะครับก็ได้เจอกับน้องสาวสามคนนี้ก่อนน้องสาวพอรู้ว่าพี่กายกับพี่เอกเขากุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กกันก็แบบว้าวมากว้าวซ่ากรี๊ดมากก็จะเชียร์ไปนะครับผม แล้วก็เล่มสองอ่ะมันจะจบตรงพี่เอกเข้าใจผิดว่ากายอ่ะไปคือเหมือนพี่เป้เขาหนักมากแบบว่าพยายามตัดใจจากเตอร์แล้วทำไม่ได้สักทีก็เลยไปซบไปแบบอ่อนแอมากวันนั้นก็คือแบบหมดแรงอ่ะก็เลยไปซบไหล่กายก็ไปกอดปอบพี่เป้แล้วก็เออพี่เป้เขาก็ซบไหล่ พี่เอกไปเห็น moment นั้นแล้วก็คิดว่ากายอ่ะยอมให้เป้ไปไซคอก็คิดว่าน้องอ่ะร่านแบบนี้เพื่อนในกลุ่มก็คือด่ากันใหญ่เลยว่ามึงยังไม่รู้ความจริงนู่นนี่นั่นแต่ว่าพี่เอกก็ตึงใส่น้องเราก็ว่าน้องไปแล้วไงกายก็คือเสียใจหนักมากร้องไห้ again อีกแล้วนะครับผมพอขึ้นเล่มสามอ่ะเล่มสามนะครับมันก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เริ่มแรกเลยอ่ะของเล่มคือเขาก็ไม่ได้เคลียร์ใจกันคือเพื่อนๆก็ด่าพี่เอกว่าเป็นอะไรทำไมอยู่ๆถึงไปด่าน้องแบบนั้นนี่คือไม่รักน้องจริงนี่ทำไมถึงทำนู่นนี่นั่นพี่เอกก็ไม่ได้บอกเหตุผลอะไรครับจนพี่เป้มาพูดประมาณว่าถ้าเกิดว่าไม่ติดว่ากายคบกับเอกอยู่นะพี่เป้ก็จะจีบกายแล้วเพราะว่ากายก็เป็นคนบอกเองว่าให้เป้หาคนสักคนหนึ่งเพื่อที่จะให้ลืมเต้ยซึ่งเป้ก็คิดว่ากายอ่ะน่าจะเป็นคนนั้นได้แต่ว่ากายคบกับเอกอยู่นะกายอ่ะเป็นคนที่คอยปลอบคอยดูแลในวันที่เป้อ่ะอ่อนแอสุดๆกายก็อยู่ข้างเป้เพราะฉะนั้นเป้อ่ะรู้สึกดีกับกายนะถึงจะมองแค่เป็นน้องชายก็เถอะเอกได้ยินแบบนั้นก็คิดนะครับว่าวันที่อ่อนแอที่สุดหรือว่าจะเป็นตอนที่ไปซบไหล่กันวันนั้นอ้าวยังแปลว่าเองเนี้ยเอกก็เข้าใจผิดนะสิใช่ไหมแล้วเสร็จแล้วอะแต่กายที่เสียใจหนักมากก็เดินทางไปน่านคือเรื่องนี้เขาไปหลายที่มากนะเขาไปเชียงใหม่น่านนครสวรรค์ไปทะเลเพียบฮะ moment เที่ยวเยอะมากก็ไปลองหาอ่านกันเราจะแปะลิงก์อีบุ๊กไว้ให้ข้างล่างนะครับตัวเล่มนี้น่าจะไม่มีขายแล้วหรือเปล่าไม่รู้อันนี้อาจจะต้องไปดูหาใน Shopee เอาแต่ว่าอีบุ๊กมีขายแน่ๆสี่เล่มนะครับเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้เพราะว่ามันดีมากเลิศมากนะนั่นแหละครับก็พี่เอกเขาก็จะตามไปตามไปคืออันนี้บอกก่อนนะว่าพ่อแม่ของพี่เอกพ่อแม่ของกายเขาโอเคนะครับกับการที่ลูกเขาคบกันไม่ได้มีดราม่าครอบครัวใดๆในเรื่องนี้เลยนะก็อันนี้ก็จะเป็นว่าพี่เอกก็ไปตามกายถึงบ้านญาติเขาอะนะโดนพ่อต่อยโดนเพื่อนต่อยมาแล้วพี่เอกก็สัญญาครับว่าจะไม่ทำให้กายเสียใจอีกนะใดๆในเล่มสามเนี่ยนะครับมันก็จะเป็น moment ว่าไปเที่ยวกันอีกไปจีบกันมีซื้อของให้กันนู่นนี่นั่นอย่างนี้เนาะมันก็จะเป็น moment ไปก่อนจนมาถึงอันนี้ไม่ใช่ดราม่าหลักนะครับเพราะว่าดราม่าหลักเนี่ยจะอยู่ที่เล่มสี่ปรากฏว่าเล่มสี่เนี้ยมันก็จะมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นมันจะตั้งแต่ตอนท้ายๆเล่มสามแหละครับก็คือจริงๆแล้วพี่เอกเขามีรักแรกอยู่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าพี่นกแล้วก็พี่นกคนนี้เขาก็กลับมาแล้วพี่เอกก็เหมือนฝังใจในรักแรกอ่ะเขาก็เลยเมื่อตอนแรกยังสับสนอยู่จนกายไปเห็นว่าพี่เขาจูบกับพี่นกแล้วกายก็เลยแบบโอเคเขาคงเลือกพี่นกแหละเราก็คงต้องเฟดตัวออกมากายก็คือเศร้าไปอีกนายเอกนายเอกกายก็ไปเคลียร์ใจเลยนะว่าแบบนู่นนี่นั่นคือกายจะเคยให้สร้อยพี่เอกแต่ว่าสร้อยนั้นน่ะก็คือเป็นตัวแทนของพี่เอกแล้วด้านหลังมันจะสลักเลขที่สองคนนั้นจับได้ตอนที่จูบกันครั้งแรกสุดเลยอะเพราะว่าเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มาเจอกันใช่ไหมกายก็ขอไอจี้เส้นนั้นคืนเพราะว่ากายรู้สึกว่า พี่เอกไม่จำเป็นต้องใช้มันแล้วมันเป็นเหมือนแบบของแทงใจของกายกายก็เลยขอคืนแล้วพี่เอกก็คืนให้เว้ยแล้วแบบเอ้าก็คืนให้ก็คือเหมือนแบบว่าฉันจะเลือกนกนะกายก็คือเสียใจหนักมากคนก็มาปลอบแล้วเสร็จแล้วพี่เป้ก็เข้ามา พี่เอกเขาก็จะเลือกนกใช่ไหมครับก็อ่ะเลือกนกก็เลือกไปมีน้องๆสามคนก็คือนกเป็นคนดีอ่ะน้องสามคนก็ชอบนกเหมือนกันแต่ว่าก็สงสารพี่กายแต่พี่เอกก็เลือกนกไปแล้ว น้องสามคนก็มาร้องไห้เสียใจกับกายแต่กายก็เข้าใจทุกคนนะครับคือเป็นคนดีมากกายก็เข้าใจว่าอืมเขาเขาเลือกของเขาแล้วแล้วเสร็จแล้วเป้ก็พยายามตัดใจจากเต้ยใช่ไหมก็เข้ามาแล้วก็เป้ก็คือโอเคถ้าอย่างนั้นเรามาลองคบกันเพื่อที่เป้จะได้ลืมเต้ยแล้วกายก็จะได้ลืมเอกแล้วกันแล้วก็คบกัน คบกันแบบเออก็บอกเพื่อนๆว่าคบกันอะไรอย่างนี้นะครับมีช็อตที่พี่เอกกับนกคือไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวแบบ double date ด้วยนะพี่เอกก็โมโหแบบทำไมเป้โอบเอวกายนู่นนี่นั่นแต่ว่าใจตัวเองก็คิดว่าตัวเองรักนกอยู่ก็คือมีความสับสนนะเสร็จแล้วก็ไปไปมาๆเรื่องมันก็จะเคลียร์กันได้นะครับเรื่องนี้จบ happy ending นะอันนี้ให้ไปลองหาอ่านกันดูแล้วกันว่าเขาจะเคลียร์ปมนี้กันยังไงแต่ว่าเราติดปมไว้ให้ว่าในเรื่องมันเป็นประมาณแบบนี้แหละครับผมซึ่งสนุกมากมันมีอยู่ร้อยตอนถ้วนเลยนะร้อยตอนถ้วนสี่เล่มนะครับผมแล้วก็มีตอนพิเศษอีกซึ่งมันมากดีมากแนะนำให้ไปลองหาอ่านกันนะครับผมเดี๋ยวเราแปะลิงก์ของในเว็บ Dek-D ไว้ให้ด้วยคิดว่าน่าจะยังให้เปิดให้อ่านอยู่แล้วไม่ได้เข้านานแล้วอันนี้คือขอออกตัวก่อนนะแต่ว่าเรื่องนี้ชอบมากสนุกมากนะครับเป็นเล่มที่ดีมากแล้วก็ถ้าใครอยากอ่านอย่างที่บอกเดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้เนาะก็ลองไปหาอ่านกันดูนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบไม่ชอบยังไงคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้นะครับผมส่วนใครอยากจะให้เราสปอยหรือรีวิวนิยายเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ข้างล่างนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับเราจะพยายามหามาสปอยหามารีวิวให้ฟังเท่าที่เราจะทำได้และสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนเราเรามีช่องทางการสนับสนุนไว้ให้ข้างล่างนี้นะครับหรือจะกดปุ่ม Super Thanks ใต้คลิปนี้เลยก็ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอจบการสปอยไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Ai Spoil ด้วยนะครับ ใครที่อยากจะติดตามข่าวสารก็สามารถติดตามได้จากเพจ Facebook หรือ Twitter ได้เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ Ai Spoil ก็ขอลาไปก่อนนะครับ